ครับ
มาที่ข่าวดีกันบ้างดีกว่า
ถูกต้องนะฮะพี่เมฆนะครับเอ๊ะฉายาเขาอะไรพระเอกลิ้นลิ้นสวาดลิ้นสว่าน
เขามีลูกสองแล้วลืมฉายานี้ไปได้แล้ว
ก็เนี่ยก็เพราะลูกนี่ไงนี่ที่ได้ลูกสองนี่ก็เพราะฉายาเนี่ยแหละ
แสดงความยินดีด้วยค่ะ
<laughs> อ่าครับผมติดตามครับ นี่เลยนะครับเข้าข่ายหัวปีท้ายปีจริงๆเลยนะครับเพราะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับดาราร้อยล้านพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะครับกลายเป็นคุณพ่อลูกสองแล้วครับเมื่อภรรยาครับคุณเอ๋ชนประดานะครับคลอดลูกสาวน้องแมมนะครับเด็กหญิงปานกัญญาไกรบุตรครับน้ำหนักนี่ สามพัน กรัมอย่างปลอดภัยครับ
ทางนี้พี่เมฆก็โพสต์รูปลูกสาวผ่านอินสตาแกรมของตัวเองพร้อมคำบรรยายใต้ภาพว่าในที่สุดลูกก็มาน้องแมมเด็กหญิงปานกัญญาไกรบุตรรักลูก ซึ่งหลังจากโพสต์ได้ไม่นานก็มีแฟนคลับแห่มาแสดงความยินดีกันมากมาย ขณะที่นางเอกคนสนิทยุ้ยจิรนันท์ก็ร่วมแสดงความยินดีด้วยด้วยการแชร์ภาพน้องแมมลง ไอ จี ส่วนตัวพร้อมบรรยายใต้ภาพว่าหลานสาวคนใหม่ของเขา
อ่ามาดูกันตอนนี้เขาจีบกันคุณรู้ไหมว่ามีอะไรเป็นตัวเชื่อมรัก
อะไรคะ
อินเทอร์เน็ต
อื
<laughs> เหมือนกับที่นิยมจีบกันสมัยก่อนนะครับแต่สุดท้ายก็แพ้ใจนะครับฝ่ายหญิงก็แพ้ใจแล้วก็ประกาศแต่งงานนะครับเมื่อเดือนเมษายนปี
ม
สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วก็มีลูกชายชื่อน้องมาร์คเป็นพยานรักนะครับน้ำหนักนี่มากกว่าลูกสาวเนี่ยเจ็ดร้อยยี่สิบ กรัมทั้งหมดเนี่ย สามพันเจ็ดร้อยยี่สิบ กรัมนะครับ
อืม
แล้วก็มีลูกคนแรกเนี่ยก็เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับ
ผิวน่าจะได้คุณแม่ อืมตัวแดงๆ
เดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนนะแดงๆแล้วอาจจะกลับมาแต่ผมว่าถ้าเป็นผู้ชายก็มีคล้ำๆมั่งก็ดีเหมือนกันนะ
<laughs> ค่ะ แต่นี่เป็นผู้หญิงอะ
ผู้หญิงผมว่าคล้ำนี่ก็ดูเซ็กซี่ใช่
เซ็กซี่เซ็กซี่ อ่ะช่วงหน้ากลับมานะคะกับข่าว
ครับ
Inside Asia ของเราอยู่ทางฝั่งอินเดียกันค่ะโอ้ขออภัยค่ะทางฝั่งญี่ปุ่นค่ะ
ครับ <laughs> อินเดีย